ครับก็สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะ มาสอนการ หาค่า x ค่า y นะครับของ ที่ดินของเรานะครับเพื่อที่นำจะนำไป กรอกในเอกสารนะครับแบบฟอร์ม เพื่อลงทะเบียนเกษตรกรนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไป ดาวน์โหลดนะครับโปรแกรม ที่มีชื่อว่า พิกัดนานะครับ ก็ไปที่ Play Store นะครับ ครับในช่องนี้นะครับพิมพ์คำว่าพิกัดนานะครับ ครับคือหน้าตาของโปรแกรมนะครับ ก็ทำการติดตั้งนะครับ คลิกที่ติดตั้ง ก็คลิกที่ยอมรับนะครับ ครับกำลัง ดาวน์โหลดนะครับ รอสักครู่นะครับ ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ก็ไปเปิด จี พี เอส ก่อนนะครับ เข้าไปเปิด จี พี เอส ก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม ก็รอสักครู่นะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ กดตำแหน่ง จี พี เอส เพื่อให้แสดงแผนที่ที่เรายืนอยู่ณปัจจุบัน นะครับก็ ก็จะขึ้นมานะครับตรงสี ฟ้าฟ้านะครับคือตำแหน่งที่เรายืนอยู่นะครับ ถ้าหากติดต่อดาวเทียมไม่ได้นะครับแผนที่จะ อ๋อบางครั้งนะครับจุดสีน้ำเงิน จะเด้งไปมานะครับแสดงว่าการจับพิกัดยังไม่นิ่งนะครับโปรดรอสักครู่นะครับอันนี้คือนิ่งแล้วนะครับ วิธีการหาค่านะครับในกรณีที่เรา ยืนอยู่ในที่นาของเรานะครับ ยืนอยู่ที่ จุดที่เราจะหาค่า x ค่า y นะครับ ก็คือจุดจุดนี้นะครับที่เรายืนอยู่นะครับเราก็คลิกเข้าไปนะครับ ครับสังเกตตัวเลขนะครับ ค่า x ค่า y นะครับ ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ เราก็นำค่า x ค่า y นะครับ ไปกรอกในเอกสารนะครับ ตรงด้านบนนะครับจะเป็นละลิจูด ลองลิจูดนะครับ ก็ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับนำเฉพาะค่า x ค่า y นะครับ แล้วก็โซนนะครับอยู่ช่องนี้นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ กรณีที่เราไม่ได้ยืนอยู่ที่จุด จุดที่นาของเรานะครับ เราก็ทำการหาตำแหน่งนาของเรานะครับ ที่ดินของเรา สมมติว่าที่ดินของเรานะครับอยู่อยู่แปลงนี้นะครับ เราก็คลิกคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับค่า x ค่า y ก็จะขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ดูให้ดีนะครับที่นาของเราอยู่ตรงไหนนะครับสมมติว่าอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็คลิกเข้าไปค่า x ค่า y ก็จะขึ้นมานะครับ เราก็นำค่านะครับไปกรอกในเอกสารนะครับแบบฟอร์มที่เราจะนำไปลงทะเบียนนะครับ ครับง่ายๆนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ